เราจะมองบทบาทของจีนในเวลานี้ยังไงฮะอาจารย์ เพราะว่าคนก็จะเริ่มกังขานะว่าเอ๊ะตกลงหนุนกัมพูชาไหมเพราะมีผลประโยชน์ในกัมพูชาเยอะนี่ เป็นพันธมิตรกับเขานี่ เราจะคิดยังไงดีอาจารย์
เออผมผมคิดว่าต้องดูยุทธศาสตร์ของจีนรวมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เขาจะตัดไทยจะตัดกัมพูชาจะตัดพม่าทิ้งไม่ได้อะนะครับเพราะมัน
ค่ะ
อืม
เป็นเขตผลประโยชน์ของจีน จีนก็ลงทุนในกัมพูชาเยอะมีผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์แยะ
ครับ
แต่จีนก็มีการลงทุนในประเทศไทย และมีความสัมพันธ์กับประเทศไทยถึงขนาดเรียกความสัมพันธ์สองประเทศว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันได้อะนะครับ
อืม
อืม ทำไมทูตจีนในกัมพูชาต้อง take side ขนาดนั้นนะอาจารย์
เออผมผมว่าทูตจีนที่ประจำการในกัมพูชาเขาก็ต้องพูดถนอมน้ำใจกัมพูชา เพราะเขาประจำการในกัมพูชา แต่ว่าทูตจีนที่ประจำการอยู่ในประเทศไทยก็จะต้องถนอมน้ำใจแล้วก็ให้กำลังใจทางประเทศไทยอะครับ
เออเป็นหน้าที่เหรอฮะ
ก็เป็นบทบาทหน้าที่นะครับของนักการทูตที่เข้าไปประจำการในประเทศต่างๆนะครับ แต่ว่ามันก็ออกมาเวลาเราคำนวณบทบาททูตจีนในกัมพูชากับไทย มันก็จะออกมาเป็นว่าจีนก็ยังไม่เลือกไทยหรือยังไม่เลือกกัมพูชา ก็ยังเป็นกลางๆแบบที่ท่านนายกอนุทินว่านะครับ
ค่ะ
อ่าใช่มันต้องดูจากทิศทางของส่วนกลางเขาใช่ไหมฮะเพราะว่าทูตแต่ละประเทศเนี่ยไปอยู่ประเทศไหนก็อาจจะต้องมีความเอาใจอะประเทศเจ้าบ้านอะใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเป็นธรรมดาครับก็ต้องดูท่าทีโดยรวมจากทางส่วนกลางนะครับเอ่อแต่ว่าของจีนเนี่ยก็จะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าจีนไม่ให้ไม่ได้ให้การสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์กับกัมพูชาในการมาโจมตีไทย
อืมอืม
ซึ่งแหล่งข่าวทางการทูตจีนเนี่ยในไทยที่ผมติดต่อสัมผัสด้วย
ครับ
ก็มีการยืนยันว่ากัมพูชาในช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ พยายามจะติดต่อขออาวุธจากจีน แต่จีนก็ไม่ให้ทำให้กัมพูชาไม่พอใจนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ต้องย้อน เราก็ต้องย้อนไปดูอีกว่า ก่อนที่กัมพูชาจะเปิดศึกปะทะกับไทยที่ช่องบก มันก็มีการซ้อมรบระหว่างจีนกับกัมพูชา
ครับ
มันก็มีอาวุธจีนบางอย่างที่ทำให้กัมพูชามั่นใจถึงกับเปิดศึกยั่วยุไทยด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นจีนต้องรอบคอบและเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้ชัดขึ้น
อืม
อ๋อมีความพยายามจะไปขออาวุธรอบใหม่
รอบใหม่ครับ แต่จีนปฏิเสธครับ
อ๋อจีนก็คงจะต้อง balance นะอาจารย์ความสัมพันธ์ของสองของสองประเทศ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่า
แต่ว่าท่าทีจีนมันก็ขึ้นอยู่กับพลังของสหรัฐอเมริกาที่สอดเข้ามาด้วยนะครับ
อืมอืม
ในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ถ้าสหรัฐเข้ามามากในกัมพูชา หรือมาคุยกับผู้นำไทยมากขึ้น จีนก็จะต้องขยับอะเพื่อถ่วงดุลกับสหรัฐ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาตอบดูอีกทีว่าจะยังไงนะครับ
อ๋อเอออันนี้มันก็หมิ่นเหม่จะเป็นสงครามตัวแทนนะถ้าลึกไปเรื่อยๆนะ
มินเมครับมินเมครับเอ่อเราต้องระมัดระวังเพราะ เกมความเสี่ยงแบบนี้มันมาจากพนมเปญครับที่ปรับนโยบายต่างประเทศโดยดึงโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเข้ามาใช่ไหมครับในข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้วผมนึกภาพไม่ออกเลยครับพี่เสถียรครับว่า
ครับ เออ
ถ้าในอนาคตกองเรืออินโดแปซิฟิกหรือเรือสินค้าสหรัฐ เข้ามาเทียบท่าที่พระศรีหนุวิลของกัมพูชาได้มากขึ้น
ครับ
ทั้งๆที่จีนลงทุนไปมากในพื้นที่นั้นน่ะ ผมคิดว่ามังกรกับอินทรีจะมาทาบทับกันแล้วอ่าวไทยของประเทศไทยมันจะเล็กลงนะครับ
โอ
เพราะว่ามหาอำนาจจะเข้าออกได้มากขึ้น
้
โอ้
ค่ะ
แล้วจะไปใช้ฐานไอ้ใช้กัมพูชาเป็นฐานเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็คือใช้ จีนเขาอยากใช้กัมพูชาเป็นฐานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสร้อยไข่มุกของเขาเนี่ยวางไว้ที่อ่าวไทยด้วยส่วนหนึ่งแต่ว่ากัมพูชาเขาก็มียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกซึ่งจะต้องครองทะเลอ่าวไทยและแปซิฟิกด้วย
ครับ
ถ้าเขาจะแข่งกับจีนเขาต้องมาที่นี่นะครับมามาที่พื้นที่ระหว่างไทยกับกัมพูชาเพื่อจะแข่งกับจีนดังนั้นเราก็ต้องระวังว่าจุดว่าไฟทางภูมิรัฐศาสตร์ถ้ากัมพูชาเล่นเกมเสี่ยงดึงอเมริกาเข้ามามากขึ้นเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้พื้นที่นี้มีความตึงเครียด
อืมอเมริกาก็พร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะโดนัลด์ทรัมป์อยากได้รางวัลโนเบล อยากอยากจะมาเป็นคนยุติสงครามที่นี่อยู่แล้ว
เออผมว่าโดนัลด์ทรัมป์คิดว่าเป็นโอกาสทองเลยครับ เพราะว่าสองประเทศตีกันน่ะเขาก็เล่นบทเป็นนะครับผู้ส่งเสริมสันติภาพ
เออ ครับ
แต่ว่าของฟรีไม่มีในโลกในพฤติกรรมของมหาอำนาจนะครับ
ครับ
กัมพูชาเปิดเกมแบบนี้ อเมริกาก็ต้องคิดที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรหรือสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่างในกัมพูชาซึ่งจีนคงยอมไม่ได้เช่นกัน
อืมอืมฉะนั้นท่าทีล่าสุดของคุณอนุทินก็
อืม
เหมือนกับกึ่งกึ่งจะไม่อยากให้เข้ามานะ ซึ่งอาจารย์มองท่าทีท่านนายกยังไงฮะ
ผมเห็นด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเขามียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก หนึ่งคือเขาเข้ามาเขาไม่ได้เข้าโดดๆนะครับ
ครับ
เขาอาจจะพูดถึง การทำข้อตกลงพันธมิตรทางทหาร อาจจะไม่ได้พูดถึงอ่าวไทยอย่างเดียวแต่ว่าพื้นที่ทับละมุที่พังงาจะมีความสำคัญไหม สำหรับยุทธศาสตร์สหรัฐอเมริกาเพราะว่ามันครองสองมหาสมุทรเลย
ค่ะ
อืมอืม
นะครับคือทั้งปีกอันดามันมหาสมุทรอินเดียกับอ่าวไทยแปซิฟิกนะครับแล้วว่าถ้าเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้การที่เราไปคุยกับกัมพูชาแบบทวิภาคี นะครับมันมันก็จะมีความซับซ้อนยุ่งยากมากขึ้นเพราะเหมือนจะต้องฟังเสียงจากวอชิงตันดีซี เพราะว่าวอชิงตันต้องการจะล็อกสองประเทศเนี้ย
อ๋อ
ให้ลงนามในข้อตกลงหยุดยิงแบบเป็นกิจจลักษณะอีกในการประชุมอาเซียน
ค่ะ
summit ที่จะมาถึงกันนะครับ
อืม
อืมมันก็เลยกลายเป็นว่ากัมพูชาอยากดึงแต่เราไม่อยาก เอาเข้ามา มันก็ยันกันอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเราเห็นแก่เสถียรภาพในภูมิภาคนะครับ เพราะว่าถ้า player เข้ามามากขึ้น เราก็ต้องเปลี่ยนแผนยุทธศาสตร์เปลี่ยนนโยบายต่างประเทศอะไรใหม่หลายๆด้านนะครับ ซึ่งมันก็จะยุ่งยากและไอ้การที่เราอยากจะให้มันมีการคุยกับกัมพูชาแบบทวิภาคีอ่ะ
ครับ
มันก็จะมีลักษณะพหุภาคีมากขึ้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆอีก
ทีนี้ไอ้สภาวะอย่างนี้มันจะมากดดันเราให้เราก็ไม่กล้าจะทำอะไรเข้มข้นมากไหมฮะไม่งั้นเดี๋ยวตูมตามขึ้นมาอ้าว พี่ๆก็มาอีก
เออผม คือผมคิดว่าถ้าเรายืนหยัดว่าเราทำในถูกสิ่งที่ถูกต้องละมุนละม่อมเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
ครับ
ผมว่าเราก็ทำได้เลย
ค่ะ
อ่า
อย่าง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 เช่นบ้านหนองจานหนองยาแก้วอ่ะมันเป็นพื้นที่อธิปไตยไทยอยู่แล้วแต่เราก็ต้องจัดการให้ได้มาตรฐานสากลแต่ใช้กฎหมายไทย
ครับ อ่าอ่า
ใช่ไหมครับส่วนส่วนเรื่องที่กัมพูชาจะมา ล็อกคอให้เราไปลงนามอะไรกับกัมพูชามันก็ผ่อนสั้นผ่อนยาวมันก็ต่อรองเจรจาบอกเขาได้นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีแรงกดดันที่ทำให้เราต้องตึงเครียดขนาดนั้นแต่ต้องระวังไว้
ครับ
นะครับ
ครับได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
พี่ครับ
ครับ
ค่ะ